จริงๆนะไม่เคยบอกว่าไม่รับละครเลยครับแต่ว่าในช่วงเวลาก่อนหน้านี้มันก็จะมีรายการเยอะกว่าละครแล้วก็มันละครโดยมากเกือบจะทุกเรื่องเนี่ยเขาก็จะต้องการคิวในสัปดาห์หนึ่งประมาณ2-3วับนบา แล้วแล้วตอนนั้นอาจจะจัดเวลาไม่ค่อยได้ก็เลยเขาก็เลยไม่มาไม่มาจ้างแต่จริงๆผมก็ยินดีรับในในสิ่งที่ผมแสดงได้นะครับก็ไม่ได้ไม,ไ,ดไม่ได้เก่งมากไม่ได้แสดงได้ทุกปลบตแต่ว่าก็พยายามตั้งใจกับทุกงานที่ที่ทำการแสดงก็มันก็มีช่วงเวลาของรายการที่มันจะเหลือน้อยลงอันนี้เป็นธรรมชาติที่เราก็เห็นกันอยู่นะครับก็จะมีเวลามากขึ้นก็สามารถจัดคิวให้กับละครได้ก็มีก็มี ซีรีส์มีภาพยนต,ตร์ติดต่อมาก็มีเล่นไปบ้างแล้วแสดงว่าตลอดระยะเวลาแปดปีก็จะมีติดต่อมาเรื่อยๆใช่ฮะแ,แต่คิวมันไม่ได้ครับแต่เรื่องนี้เ,นนเป็นเรือ่องที่เด็ดนะคะคือว่าเดียเราต้อง,งรับแล้วอะไรอย่เงีคือ,อ,อทางเชสเนี่ยต,ติดต่อเข้ามาแล้วก็บอกก่อนเลยว่าเรื่องมันเป็นอย่างนี้ๆแล้วก็บทที่พี่เล่นเป็นแบบประมาณอย่างนี้สนใจไหมครับผมฟังแล้วผมก็บอกว่าสนใจแต่ว่า ผมจะทําได้อย่างที่คุณต้องการหรือไม่ก็แค่ไม่ได้เป็นนักแสดงผู้เชี่ยวชาญจอดแต่ก่อนนะแสดงเยอะสมัยถ้ายุคก่อนหน้านี้ถ้าจําได้สมัยที่คุณบอยทุกคนเกียิยังจำกับอยู่ผมก็จะแสดงละครค่อนข้างเยอะกว่าทุกวันนี้ก็กกเป็นบทที่น่าสนใจมากลองติดตามดูครับว่ามันอาจจะเขาไม่ให้เขาไม่ให้บอกบอ <laughs> มันมีความลับซ่อนอยู่ในในตัวละครครับ ก็ไม่เยอะนะครับก,ก็ก็อยู่ในระดับที่ทํางานได้ครับไม่ไม่เขาเรียกอะไรไม่เป็นภาระครับเราได้กับข้าอบรรจากาศอะไรไะที่าบบมา้วดีดีครับแล้วก็ตื่นเต้นด้วยครับต่อช่วงช่วงก่อนหน้านี้ที่เราเริ่มถ่ายทําละครเนี่ยกลายเป็นว่าธุรกิจบันเทิงเป็นธุรกิจของความตื่นเต้นทั้งสวอปทั้งระแวงทั้ง หล้งมีข่าวอะไรคนนั้นเสร็จแล้วนะเดี๋ยวเราต้องไปคือเราไม่ได้กลัวเพราะว่าอาการมันไม่ได้เยอะแต่เราเราจะเสียหายกับงานของ,ของคนอื่นของเราเองเลยว่าต้องไปกักตัวอะไรอย่างเงี้ยครับ<อ>ก็รังเรื่องนี้แล้วค่ะเรื่องอื่นจะเรับต่อๆแลวนะคะที่ถึวก็จะเปฟังยังไงก็รับมาโดยตลอดนะครับถ้าถ้าหมายถึงว่าบทบาทนั้นผมคิดว่าผมทํางานได้ดีก็รับไม่ไม่เคยปฏิเสธว่าอ่าฉันไม่เล่นละครฉันไม่เล่นสแสดงภาพยนตร์ไม่มีเลยครับก็ได้ว่าหลังหนีอาะจะได้ ปากเยอะขึ้นใช่ไหมคะถ้าถ้าเอาเร็วๆนี้ก็เดี๋ยวก็เห็นก็มีครับแต่จะมีบาง่วนที่ถ่ายทำไปแล้วบ้างครับเป็นภาพยนตร์ครับี่ขออนุญาตค่ะเรื่องาในการจีเป็นใคคะตสันมันยังไงากวา้ลกพีอันจัผมเป็นผมเป็นลูกจ้างชั่วคราวเป็นฟรีแลนซ์ที่ทำรายการเป็นเป็นผู้ีกรเป็นผู้ดำเนินรายการ แลวก็ผมก็สนิทกับทั้งลูกจ้างผมก็สนิทกับเจ้าของและผมก็ได้คุยกับทั้งสองฝั่งก็คือในในฝั่งลูกจ้างก็เป็นกระบวนการปกติที่ต้องเรียกร้องสิ่งที่ตัวเองต้องได้อันนี้ต้องต้องเปิดสงนั้นอยู่แล้วฝั่งนายจ้างที่ผมได้ยินมาก็คือมีความยากลําบากในการจัดการการเงินของตัวเองนั่นคือปัญหาที่เขาเกิดขึ้นสิ่งหนึ่งที่ท ที่ผมต้องช่วยต่อก็คือถ้ารายการไหนยังไปต่อได้ก็ต้องออกไปทํางานเพื่อให้เกิดการจ้างงานกับพนักงานที่ยังเหลืออยู่ที่เขาไม่เหลือแล้วละ่ะจ้างเป็นฟรีแลนซ์แล้วละ่ะแล้วก็มันมันจะได้เกิดงานฝั่งผู้ที่จะต้องจ่ายเงินจะได้หาเงินมาจ่ายแต่แน่นอนฝั่งผู้ที่จะต้องเรียกร้องสิทธิ์ที่ตัวเองควรจะได้รับก็ต้องเรียกร้องครับผมผมว่ามันก็ต้องเป็นกระบวนการแบบนั้นส่วน ตัวรายการจอดใจเนี่ยมันสำหรับผมเนี่ยมันไม่ได้อยู่พ่วงไปกับการการเกิดกระบวนการมองไม่ตรงกันหรือปฏิบัติการไม่ตรงกันระหว่างนายจ้างกับลูกจ้างตัวตัวรายการเป็นรายการที่มีเนื้อเนื้อหาในทางดีถ้าใครเคยดูนะครับลองลองในในคลิปสั้นก็ได้จะเป็นความรู้จะเป็นแรงบันดาลใจจะเป็นประโยชน์จริงๆสําหรับสําหรับผู้ที่เคยดูจะจะเข้าใจและผมแยกว่า ประโยชน์ที่ยังเหลืออยู่ของวงการโทรทัศน์เนี่ยต้องดําเนินการต่อครับเพราะว่ามันเป็นมันเป็นส่วนน้อยแล้วแน่นอนออสิ่งที่อยู่รอดจะเป็นความบันเทิงมากกว่าแล้วก็แล้วก็วกสื่อโซเชียลจะ,จะ,จ,ะจะใหญ่กว่าตลอดเวลาแต่ว่าถ้าวงการโทรทัศน์ยังมีสื่อที่ยังเป็นประโยชน์อยู่สำหรับผมผมจะต้องช่วยให้ให,ให้ให้มันไปต่อได้เท่าเท่าที่จะทาได้ครับ ครับเจาะใจยังยังไปต่อครับยาวๆด้วยทีมงานเดิมด้วยนะครับไม่มีลดจำนวนปริมาณทีมงานใช่ได้ถูกเท่าเดิมเท่าเดิมไม่ลดของพี่ดูเองก็เวลาจับมิตรมันก็ตัดต้นยอดค่ะก็มีเรื่องของความไม่สบายใจครับเพราะว่าเพราะว่าคือสมมุติฝั่งฝั่งท่านเจ้าของบริษัทผมก็บอกท่านว่าถ้าเป็นผมผมเป็นแค่นางาถ้าเป็นผม ผมก็ฟ้องพี่เหมือนกันแต่พอเขาเล่าฝั่งเขาว่าเขามีความเดือดร้อนมีความลําบากในเรื่องการเรงินมากผมก็เห็นใจเขาผมก็มองว่ากระบวนการที่ต้องต้องเป็นไปในใน,ในความถูกต้องก็ต้องเกิด กระบวนการช่วยเหลือให้ให้ใหรายการที่ยังดีอยู่ที่ที่ยังไปได้เพื่อเกิดการจ้างงานเพื่อให้เกิดรายได้ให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 เอามาจากพนักงานได้ก็จำพัน<ด>ก็เราในแง่ว่าเราเป็นส่วนหนึ่งของกลไกที่คือถ้าถ้ามองจากฝั่งตัวเจ้าของรายการเนี่ยเขาก็บอกว่าถ้าถ้าผมไม่ทํามันจะเกิดปัญหาเพราะว่าผมทํามา30ปีอ่ะมันก็ถ้าผมเลิกเขาก็เอารายการเดิมแต่เป็นคนใหม่ก็ดูจะลำบาก ก็บอกว่าไม่เป็นไรผมจะรักษาเอกคอนเซ็ปต์ของความตั้งใจดีที่ยังที่ยังมีอยู่ของของรายการโทรทัศน์แล้วเราจะทำให้มันดำเนินการต่อได้ของเนี่ยค่ะอยากทราบว่าพี่หนกที่จะออกเขาได้มีปรึกษาไหมคไม่ไม่ได้ปรึกษาครับหนกผมเข้าใจหนกนะครับคุณหนอเขามองว่ามันเป็นการแสดงออกเพื่อเรียกร้องให้ให้เกิดผลในทางบวกให้กับพนักง,งานซึ่งซึ่งก็เป็นสิทธิที่ที่ผมก็ก็โอเคครับ ใช่ครับยอมรับครับยอมรับครับตั้งตัวพี่ตัวเสียที่โด่งดังที่สุดก็คืการแข็ได้แตรับมาฝากใจตอนนี้มันทำมาฝากใจมันน้อยลงครับพี่ไม่ได้ยินครับไม่สบายใจรับฝากใจกับเรนี้ตอนนี้มันลดน้อยลงนะครับที่มันจับผมผมแยกเป็นอย่างนี้ครับการการไม่สบายใจกับเรื่องที่เกิดขึ้นเพราะรู้จักทั้งสองฝั่งเนี่ยมันมันก็ยังอยู่แล้วเราก็หวังว่า ฝั่งหนึ่งก็บอกว่ากาลังหาเงินเพื่อเอามาจา่ายฝั่งหนึ่งก็เรียกร้องตามสิก็ผมก็หวังว่ามันจะเกิดกระบวนการที่มาเจอกันในเร็ววันด้วยนะเพราะว่าผมผมรู้ว่าใครก็ตามที่ทํางานมา10ปี20ปีในในองค์กรใดองค์กรหนึ่งเนี่ยพอคุณออกคุณหางานใหม่ไม่ง่ายแล้วบางคนอายุ 30- 40ิบสี่สิบหางานใหม่ไม่ไม่ง่าย เพราะฉะนั้นต้องเห็นใจต้องต้องเร่งกระบวนการให้เขาได้รับสิทธิ์ของตัวเองเพื่อเขาจะมีกําลังใจไปไปหุกออนน่ะใช่ไหมผ่านในพื้นของการทำงานพอเราอยู่ตรงกลางดยทีนมีภาวะสุญญากาศจะเกิดปัญหาทั้งสองฝ่ายเลยไม่ฮะมันไอคนไกของทั้งสองฝ่ายเนี่ยให้ให้กระบวนการดาเนินต่อแต่ในขณะเดียวกันเราจะช่วยผลักดันให้ทั้งสองฝ่ายเข้าใกล้ อะไรได้บ้างก็คือให้เขามีการไปต่อด้วยรายการบางส่วนซึ่งก็จะมีคนได้ทํางานก็จะมีไรายได้ไรายรับเพื่อไปทำทำส่วนกระบวนการที่ถูกต้องได้นะครับพี่หดูยอดนี่ตอนตอนที่เขาประกาศงานเสร็จหรแลตอนแรกที่ที่ดู่อดตอบต้าแรกพร้อมกันไหมไม่ครับผมรู้พร้อมมาทำงานเลยครับมผมไม่รู้เลยครับมงไ,งไม่ช็อกค,ครับเพราะว่าจริงๆสถานะของบริษัทก็ เหน็ดเหนื่อยมานานนะครับได้ยินมาว่าต้อพกเลี้ยงออฟคนไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆก็ชัดเจนอยู่แล้วถ้าองค์กรใดค่อยๆลดจํานวนคนออกไปเรื่อยๆแต่แจ่ายชดเชยถูกต้องนะก่อนหน้านี้นะก็ก็พอเดาได้แต่ไม่นึกว่ามันอยู่อยู่รูปเดียวว่ามันโควิดหรืว่ามันไปทุกคนไม่ต้องตกใจใช่ใช่ไก็ตกใจทุกคนแหละครับต้หวังให้มันดีผมหวังว่าจะดีขึ้นครับและผมเชื่อว่าจะดีขึ้นด้วยครับขอบคุณมากครับน้องๆครับขอบคุณมากนะครับ